ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับตัวเลขนักลงทุนต่างชาตินะครับที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยของเราในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้นะครับที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 317 คน เป็นเม็ดเงินที่มาลงทุนรวมกันอยู่ที่ 71,700 กว่าล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 58% เป็นการลงทุนในพื้นที่ EEC ภาคตะวันออกนะครับจำนวน 99 รายนะครับเพิ่มขึ้นสูงถึง 106% เลยนะครับมีมูลค่าการลงทุนในพื้นที่ EEC ก็อยู่ที่ 18,200 กว่าล้านบาทนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI ก็ยังมีการให้ข้อมูลว่ามีการส่งเสริมการลงทุนเพิ่มขึ้นในทุกขั้นตอนนะครับทั้งจำนวนโครงการและก็เม็ดเงินลงทุนนะครับโดยในส่วนของตัวเลขการขอรับการส่งเสริมการลงทุนในไตรมาสแรกของปี 2567 มีสูงถึง 724 โครงการนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 94 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้นะครับโดยเม็ดเงินในการลงทุนก็อยู่ที่ 228,200 กว่าล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้นร้อยละ 31% ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยเราที่นักลงทุนต่างชาติมีความเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นก็เป็นผลมาจากการที่รัฐบาลมีการเดินหน้ารุกไปยังต่างประเทศเพื่อดึงกลุ่มบริษัทชั้นนำทั่วโลกเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเรานะครับ